สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์ จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว จักรยานไฮบริดเท่ๆคันหนึ่ง นะครับ เป็นจักรยานไฮบริด ที่มีดิสเบรก นะครับ จักรยานคันนี้ดียังไง เหมาะกับใคร นะครับ จักรยานคันนี้ เป็นไฮบริดที่ใช้กับถนนได้หลากหลายรูปแบบหน่อย นะครับ เพราะว่าขอบล้อสูง นะครับ ทำความเร็วก็ ค่อนข้างจะดีเลย แต่ก็อาจจะไม่สู้เสือหมอบ นะครับ จักรยานคันนี้ยี่ห้อ Coyote ครับ รุ่น Forage นะครับ คันนี้เนี่ยดียังไงหนึ่งเลยนะครับ เฟรมซ่อนสาย นะฮะ เฟรมซ่อนสายเนี่ยถ้าเกิด น้องๆที่เรียนมหาลัยนะครับ หรือ เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานตามออฟฟิศ ที่ต้องเป็นต้องใส่เสื้อสีขาวนะครับ แล้วเวลาคุณกลับมา ขี่กลับมาที่ อพาร์ตเมนต์คอนโดคุณ คุณสามารถแบกขึ้นบ่าได้ นะครับ นอกจากความเรียบร้อย และแล้วความยากในการผลิตเนี่ย คุณสามารถแบกขึ้นบ่าได้ นะครับ เสื้อสีขาวคุณน่ะจะไม่เลอะ นะฮะ ขึ้นบ่าได้เลย แล้วขึ้นไปเก็บบนห้อง เดี๋ยวนี้จักรยานไม่ใครยก จักรยานเกรดนี้เขาไม่เก็บไว้หน้าตึกหรอกครับ หายแน่ๆ รับรองเลย นะครับ ก็ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับ มาด้วยชุดเกียร์ Shimano ครับ นะฮะ จานหลังเนี่ยมีแปด เนี่ยมีแปดสับได้ต่อด้วยกันเวลาชิปเนี่ยค่อยเร่งความเร็ว นะครับ ลดความเร็ว ลดความเร็ว เร่งความเร็ว เร่งความเร็ว ลดความเร็ว นะครับ เบรก ทุกอย่างรวมหมดในนี้ เบรก เร่ง ลด นะครับ อ่า มีดิสเบรกนะครับ ดิสเบรก ปลดเร็ว นะฮะ ดุมสี เป็นดุมซีลแบริ่งนะครับ เป็นเบรกแบบสาย นะครับ เบรกสายราคาไม่แพง นะครับ เท่โฉบเฉี่ยว ขอบล้อสูง ขอบล้อสูงเนี่ยนี่คือคือเขาก็ทำแบบเหมือนไปเลียนแบบไอ้พวก ล้อคาร์บอนนะครับเราล้อคาร์บอนแบบสูงอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์ป้ายแดงไปแลกสักคันหนึ่ง นะครับ อืม ชุด ตีนผีนะครับ ตีนผีเป็น Shimano Tourney ที เอ็กซ์ Tourney ที เอ็กซ์ เนี่ย จะสับได้ทั้งหมดแปดใบ นะครับ แปดใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ใกล้ๆกับ Altus ครับ Accelera อะไรเงี้ยแต่เป็นชิปเป็นตัวเป็นรุ่น Tourney รุ่นใหม่ นะครับแล้วก็ Tourney ที เอ็กซ์ แล้วก็จานหน้าจะมีสาม นะครับมีสาม มีสามก็จานจานใหญ่จานกลางจานเล็กจานเล็กก็เผื่อไปขึ้นเนิน นะฮะ ก็จักรยานคันนี้ค่อนข้างจะแฟชั่นเลยเอาใจวัยรุ่น นะครับโฉบเฉี่ยว ขี่เท่ๆเลยสนุกสนุกครับเราดูรอบๆรอบ สวยครับสวยสวยจริงๆจัดสีมา ถูกใจมาก ครับ นะเฟรมซ่อนสาย นะเฟรมซ่อนสาย อ่า นะสาย ข้างบนเป็นสายสายเบรก ข้างล่างเป็นพวกสายชุดเกียร์ ครับ ตัวเฟรม รับรองถูกใจเลยราคาไม่แพงด้วย นะครับ นะหลุมสี นะครับ สนใจจะมาดูตัวจริงได้ อยู่โกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับอยู่บางนาตราดกมยี่สิบ นะครับมาชมก่อนไม่ซื้อก็ไม่ไม่ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรเลยนะครับ มาเยี่ยมชมหน่อย นะครับเราจะได้ไม่เหงา นะมีมากมายหลายแบบให้ชมเลย นะครับ ในโชว์รูมก็จะเป็นตัวแบบไฮๆหน่อยสเปคสูงๆนะครับ นะครับส่วนข้างนอกนะข้างนอกนอกข้างนอกข้างนอกเนี่ยนอกกระจก ก็เป็นตัวประหยัดตัวเริ่มต้นนะครับ ครับเสือหมอบไฮบริด เรามีให้เลือกมากมายนะครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบโมเดล นะครับส่วนสีก็ ก็เลือกตามใจชอบ นะครับ พอเลือกแบบเสร็จแล้ว ก็ไปเลือกที่โกดัง นะครับโกดังเราอยู่ข้างในนี้ อ่าโกดังเราอยู่ในนี้ นะครับ มีจักรยานเป็นพันๆคันเลยให้เลือกในกล่องเลยนะครับ ชอบแบบไหนแล้วก็ประกอบให้ นะครับรอแป๊บหนึ่ง ครับ ไงวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับลมหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ